สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะ ด้านหน้าค่ะ ยุ้ยพามาชมในส่วนของ Everest Trend นะคะ เป็นกลุ่ม เริ่มต้นของรถ7ที่นั่งของเราค่ะ ผ่านไปเมื่อสักครู่ค่ะ จะเป็นแม็กยางขอบ 18 ที่ให้มากับตัวรถนะคะ สีค่ะเบ้ามือจับอะค่ะ จะมาสีเดียวกับตัวรถเลย มาดูด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ ด้านท้ายนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบใหม่ค่ะ สวยงามแล้วก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ดูเป็นทรงอเมริกันบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวบอดี้ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ ส่วนตัวล้อนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อเล็กๆ ขนาด 3 นิ้วอะค่ะ มาให้จากโรงงานเลย มาชมด้านท้ายกันดีกว่าค่ะ ด้านท้ายจะเห็นได้ว่าห้องโดยสารนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ แต่ว่าฝาท้ายแฮนด์ฟรียังไม่มีนะคะในรุ่นนี้ค่ะ แถว 3 ก็ยังคงเป็นแมนนวลมืออยู่นะคะ แต่พับเก็บได้สบายมากๆเลย ทำให้พื้นที่ใช้สอยนะคะ ค่อนข้างเยอะแล้วก็กว้างขวางค่ะ พับเรียบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้สาธิตการ เอาแถว 3 ขึ้นให้ดูนะคะ เห็นไหมว่าไม่ยากเลย หลังจากชมด้านหลังแล้วนะคะ เรามาชมด้านในรถกันดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านตัวรถข้างในนะคะ จะดูทันสมัยนะคะ ดูดิจิตอลมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยแบบใหม่ค่ะ ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ หน้าจอมาพร้อมกับขนาด 10 นิ้วนะคะ รองรับ Wireless Charging ค่ะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วย พร้อมกับช่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านแถว 2 ค่ะ แถวผู้โดยสารนะคะ ก็ดูกว้างขวางค่ะ พื้นที่ตรงช่องขาค่ะ ก็ดูกว้างขึ้น แล้วก็ตรง ด้านบนนะคะ ก็คือสูงขึ้นสักเล็กน้อยค่ะ อันนี้แค่รุ่นเริ่มต้นนะคะ คิดดูว่าค่ารุ่นท็อปๆเนี่ยจะขนาดไหนเอ่ย แอร์ก็มีแถวหลังให้ด้วย อันนี้ก็เป็นการพับแถว 2 ให้ดูนะคะ เวลาที่ลูกค้าของเยอะๆต้องการที่จะวางราบอะค่ะ สามารถทำได้ แถว 3 ก็ดูกว้างค่ะนะคะ หรือว่าระหว่างทางไม่รู้สึกอึดอัดหรือเวียนหัวเลยค่ะ